อ๋อ น้องต๋อยทำปลาราดพริกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคอยดูผลงาน
ปิดก่อนด้วย
โอ้แม่ครัวกลับมาอีกนะคะ ได้กินของอร่อย
มีเปิดเนี่ย เออ
มีดมันไม่คม ขนาดมัน ไอ้นั่นพี่นะ มัน ขนาดมันไม่เคยกลัวพี่นะ มันยังลับมีดไม่คมเลย โอ้ทำสวยๆดูสิเพื่อนๆค่ะ โอ้ดูดิไอ้เราก็ว่าอยู่เขาทำยังไงนะหั่นนะออกมาสวย ความสวยงาม ดูสินะ โอ้ดูแต่อย่างไว้ก่อน พี่ก็ไม่กล้าทำเลยกลัวมันหลุดหมดอ๋อใช้ได้ใช้ได้ นี่นะคะ พริก นี่อย่าเพิ่ง สวยค่ะเพื่อนๆนี่พริกนะคะเพื่อนๆค่ะ อ๋อ เสร็จแล้วเพื่อนๆ ปลาราดพริกอีกข้างหนึ่งให้ฝรั่งกินนะ มีผักด้วย